เครื่องขัดเจ็ดนิ้วของดองเชงนะครับผมตัวนี้จะเป็นทรงขัดสีรถนะครับผมต่อนี่นะครับรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับผมให้ดูรอบๆเครื่องก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับสามารถปรับรอบได้นะครับนี่นะครับเราปรับรอบได้ตรงนี้นะครับต่อตัวเครื่องนะครับจะให้ใบขนาดเจ็ดนิ้วมานะครับแล้วก็มีด้ามจับให้นะครับตัวเครื่องทํามาจากโลหะนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มพลาสติก ABS นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมียางกันเลื่อนนะครับจับได้สะดวกสบายนะครับ น้ำหนักตอนเหอนนะครับไม่ถึงสองกิโลนะครับสามารถทํางานได้ทั้งวันโดยไม่เมื่อยนะครับตัวนี้สะดวกมากนะครับแล้วก็มีตัวล็อกด้วยนะครับตัวล็อกสวิตช์กดค้างได้นะฮะอันนี้ก็ปรับได้หกระดับนี่นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ได้นะครับเวลาจับก็ใช้นิ้วโป้งหมุนได้เลยนะครับสะดวกสบายนะตัวนี้ส่วนสเปคเครื่องนะครับเปเครื่องคร่าวๆนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่950วัตต์นะครับแล้วก็อยู่ที่รอบหกรอรอบถึง2อง0ัรอบนะครับผมครับผมเดีย๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับครับผมนี่นะครับปรับรอบได้6ระดับนะครับนี่น เวลาล็อกเข้าก็ล็อกตรงนี้ได้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเมื่อเปิดกล่องเครื่องขัดเจ็ดนิ้วของดองเชงนะครับผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับต่อเนี่ยนะครับเปิดกล่องออกมาแล้วครับนี่นะครับเราจะเจอคู่มือกับใบรับประกันนะครับแล้วก็ตัวขันใบนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าขันนะครับกับจานนะฮะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับนี่ครับแล้วก็มีมือจับให้อีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับตัวเครื่องนะฮะก็ของในกล่องมีเพียงเท่านี้นะครับผมสินค้าชิ้นนี้นะครับรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าแรงช่างค่าอะไหล่ให้นะครับแล้วก็ใครซื้อกับทางร้านนะผมจะลงทะเบียนรับประกันให้นะครับลูกค้ารับของไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake Till the sunrise, we were in love Couldn't stop us, like a good drug yeah. Never run, off. we hook up in my car Drive it so far, play your guitar You'd show me your war, let down our guards Think with our hearts, stare